กาลิกจูเนียร์ใช้พลังเพื่อสร้างบัลลังก์สำหรับตัวเองในวังและบอกซอสและมัสตาร์ดว่าสามารถเล่นกับคู่ต่อสู้ได้จนกว่าโกคูจะมาถึงแต่ว่าอย่าเพิ่งฆ่าให้ตาย โกฮังและคุริลินพบว่าตนเองเหนือกว่าอย่างรวดเร็วและในที่สุดคุริลินก็รับการโจมตีของซอสเพื่อพยายามช่วยโกฮังในขณะเดียวกันมารอนก็ออกกำลังกายและหลังจากนั้นก็ชักชวนให้คารินและยาจิโรเบ้เตรียมอาหารให้เธอในห้องครัวทั้งสองปรุงอาหารพร้อมทั้งโต้เถียงกันว่าใครที่มารอนจะชอบมากกว่ากัน ที่อื่นในอวกาศเบจิต้ายังคงฝึกฝนต่อไปเพื่อที่จะได้เป็นซุปเปอร์ไซย่าแต่จะโกรธเมื่อล้มเหลวทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีใครอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นที่อยู่ใกล้ๆและเชื่อว่านั่นต้องเป็นคาคารอตจึงบินไปยังดาวดวงนั้น แต่ก่อนที่จะไปถึงคาคารอตดาวเคราะห์น้อยก็เข้ามาขวางทางเมื่อทำลายมันได้เขาเห็นว่าชายจากก่อนหน้านี้หายตัวไปเบจิต้าสาบานว่าจะแข็งแกร่งขึ้นก่อนจะออกเดินทาง